สาธุคือหลวงปู่ศรีสุโธวันนี้พี่กุ้งบวงสรวงนะคะดูสิคะพี่กุ้งนี่บวงสรวงพญานาคนะคะดูสิคะท่านพญานาคมาแล้วค่ะ มาแล้ว สาธุหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาลูกไม่ตั้งใจขอตอนนี้ท่านมาแล้วท่านมาแล้วค่ะแฟนคลับวันนี้พี่กุ้งบวงสรวงท่านเลยนะ ดูสิคะท่าน มา ท่านสวยงดงามมากเลยเจ้าค่ะ ตอนนี้เวลาก็6:30แล้ววันนี้พี่กุ้งบวงสรวงนะคะถวายไข่ไก่ ถวายไข่ไก่ถวาย หมากพลูนะคะ นี่ค่ะ ท่านบอกทางจิตว่าท่านมาแล้วนี่พี่กุ้งขออัดวิดีโอนะเจ้าค่ะขอให้แฟนคลับได้รับแล้วก็อนุโมทนาบุญนะคะแฟนคลับนะ โอ้โหตอนนี้ท่านมาอยู่ณบ้านพี่กุ้งเลยค่ะเห็นหางท่านไหมคะ ตวัดโอ้โห สาธุสาธุสาธุหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาท่านสุวรรณีนาคราช สาธุเจ้าค่ะ เห็นไหมคะเห็นฟันท่านไหมคะเห็นดวงตาท่านไหมคะ ท่านมาให้เห็นแล้วค่ะ ขอให้แฟนคลับทุกท่านอนุโมทนาสาธุกันทุกคนเลยนะคะ สาธุนะคะ หางท่านใหญ่ท่านยาวเลยแฟนคลับ ดูสิคะ ดูสิคะหางท่านลงมาทางสายไฟเห็นไหมคะแฟนคลับ นี่แหละค่ะหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะคะ นี่ท่านมาแล้วค่ะท่านให้เราเห็นเป็นลูกก้อนเห็นเป็นเครือพญานาคเลยนะเจ้าค่ะ สาธุ ค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุขอให้ลูกมีโชคมีลาภร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีนะเจ้าค่ะ ให้ลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนไปถึง120 ปีเป็นคนสวยมีเสน่ห์มีความสุขกายสุขใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะเจ้าค่ะให้อายุมั่นขวัญยืนมีโอกาสทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ โอ้โหแฟนคลับดูสิคะ งานเข้าเลยนะคะหนึ่งตลาดไปไกลเลยค่ะนี่ค่ะวันนี้ พี่กุ้งมาบวงสรวงนะคะอยู่ที่ร้านนี่ค่ะแฟนคลับ พี่กุ้งยังไม่ได้เปิดขายของนะคะวันนี้ให้พี่ชายนะคะ พี่ชายคุณสมพงษ์สิงห์ทองนะคะ
อัพยาพยาบาท อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกัน
กุ้งไปเบิ่งท้องฟ้าไอ้หลวงปู่ศรีสุโธมาแล้วไปเบิ่งไอ้
อภิวา จง ทุกกายทุกใจ สุขีอัตนัง
นะ
เพราะทุกท่านทั้งหลายที่ได้รับสาธุ
เห็นไหมคะภาพยังสลัวเลยค่ะ
จาก ไทย
นี่ค่ะตอนนี้ท่านมารับประทานไข่ไก่นะคะพร้อมด้วยหมากพลูน้ำดื่มน้ำแดง ธูปเทียนนะคะพร้อมด้วยบายสีนะเจ้าค่ะ
คามโมโท
สาธุสาธุสา
วิชา จารณาคามโนสุขโตโลก
ธุสาธุสาธุ ตอนนี้คุณสมพงษ์มีการสวดมนต์นะคะคุณสมพงษ์มีการสวดมนต์ค่ะวันนี้
วิโท อนุตตโร นาคาอภิปปาเทนะมนุ
คุณสมพงษ์วันนี้
สานังบุญโทภควาติ
อนุโมทนาสาธุนะจ๊ะทำไมภาพวันนี้ โอ้ทำไมตอนนี้ภาพสลัวเลยค่ะแฟนคลับไม่รู้เป็นอะไรนะคะวันนี้อัดวิดีโอท่านแล้วจู่ๆก็ภาพสลัวเลยค่ะ สาธุสาธุสาธุนะจ๊ะแฟนคลับนะ อาจจะเห็นสลัวหน่อยไม่เป็นไรนะจ๊ะด้วยองค์เทพเหล่าเทวดาตอนนี้ท่านมารับประทานไข่ไก่แล้วก็ขอให้แฟนคลับอนุโมทนาสาธุค่ะ